สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ครูหนูเพียรสิพาท่านผู้ชมมารู้จักกับเคลสองสายพันธุ์นะคะ ที่อยู่ในฮั้วในสวนของครูหนูเพียรและก็กำลังขยายพันธุ์อยู่ค่ะ ก็คือเคลใบหยิก และก็ไดโนเคลนะคะ ไดโนเคลหรืออีกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเคลไดโนเสาร์นะคะ เฮาสิมาเบิ่งว่าลักษณะเด่นของเคลสองประเภทนี้มันมีจั่งใดแหน่ เป็นหยังคนจั่งนิยมปลูกเคลสองชนิดนี้ เขามีลักษณะที่น่าปลูกจั่งใดแหน่ เฮามาเบิ่งกันค่ะ ผักเคลเป็นผักตระกูลเดียวกับคะน้านะคะ เอิ้นว่าคะน้าเคลนะคะ ที่ครูหนูเพียรมีอยู่นี่ก็จะมีอยู่สองพันธุ์ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือเคลใบหยิก นี่ค่ะ เคลใบหยิก แม่ค้าเพิ่นสิเอาไปขายนะ เพิ่นกำลังจัดเตรียมอยู่ เพิ่นจะขายต้นละเท่าใด บอกว่าต้นละ200นะคะ นี่ค่ะ กระถางนี่200 กระถางนี่ก็200นะคะ ครูหนูเพียรจัดการเลยค่ะ พอเฮาซื้อแล้วเป็นพี่น้องกันเนาะ พอเฮาซื้อเพิ่นก็ลดให้ สองกระถางนี่300นะคะท่านผู้ชม มันคุ้ม 1 ปีนี่ยังบ่ตายนะคะ เคล แล้วบ่มีวี่แววว่าจะตายนำ จะยังบ่มีกิ่งกำลังเป็นตุ่มๆออกมาค่ะ เตรียมที่จะเป็นงอกใหม่ต่อไป ต้นนี้ก็คือกันนะคะ กำลังออกมาคือกันค่ะ แต่ว่าจะยังเอาไปปลูกบ่ได้ เพราะมันยังน้อยแฮง คอยติดตามต่อไปนะคะท่านผู้ชมว่าเคลใบหยิก จะสามารถเอากิ่งน้อยกิ่งเล็ก ลูกเล็กเด็กแดงที่เพิ่นเกิดตามลำต้นเนี่ย ไปปลูกได้บ่ เดี๋ยวครูหนูเพียรก็สิมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เอิ้นว่าเคลใบหยิกเนาะ และเคลตัวนี้นะคะ เคลพันธุ์นี้เอิ้นว่าไดโนเคลหรือเคลไดโนเสาร์นะคะ สมชื่ออีหลีนะ ใบเพิ่นก็จะมีผิวขรุขระแบบคือจั่งไดโนเสาร์เนาะ แล้วก็มีอายุยืนยาวนำนะคะท่านผู้ชม ทนทานต่อโรคนะคะ เคลนี่เป็นพืชที่น่าปลูกอีหลีค่ะท่านผู้ชม มีแต่ได้กับได้นะคะ ได้สุขภาพที่ดีแล้วก็สามารถขยายพันธุ์ขายก็ยังได้นะคะ ถ้าซื้อเมล็ดมาปลูกเมล็ดละ8บาทนะคะ แสดงว่าแต่ละแขนงที่เพิ่นออกมานี่มีมูลค่าอย่างน้อย8บาทนะคะท่านผู้ชม โอ้ย เยอะแยะเลยค่ะ เยอะแยะเลย มีทุกตาทุกใบ สังเกตว่าเกิดจากทุกใบทุกตาที่ใบเฮาเอาใบออกไปนี่เห็นบ่คะ พอเฮาเก็บกินใบเพิ่นก็จะมีหน่อออกมา พอเฮาเก็บกินใบนี้หน่อนี้ก็จะออกมา พอเฮาเก็บกินใบนี้หน่อนี้ก็จะออกมานะคะ ใบละหน่อใบละหน่อค่ะท่านผู้ชม หน่อน้อยของเพิ่นนะคะ มีเป็นร้อยๆนะคะ มีเป็นร้อยๆเลย นี่ค่ะ บ่ต้องไปซื้อเมล็ดให้ยากเลยค่ะ เนี่ย ไปถึงดินเลย จำเหง้ากักเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไม้ค้ำไว้ เต็มนะคะ นี่เต็มเลยค่ะ มีทุกข้อ ทุกใบที่ออกไปก็จะเกิดเป็นงอกขึ้นมาหนึ่งแขนงนะคะ หนึ่งใบหนึ่งแขนงค่ะท่านผู้ชม คิดเบิ่ง เนี่ย ใบดกๆแบบนี้ ทุกใบถ้าเฮาเด็ดออกไปเขาก็จะมีงอกออกมา แม้แต่เฮายังบ่เด็ดเพิ่นก็มีงอกไว้รอแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย มันจะมีงอกประจำใบเลยค่ะ เนี่ย หนึ่งใบหนึ่งงอก นี่เดี๋ยวครูหนูเพียรสิปลูกไว้เต็มบ้านเลยบัดทีนี้ จำหน่ายจ่ายแจกแล้วบัดทีนี้ เป็นสวนเคลแล้วค่ะท่านผู้ชม นอกจากจะเป็นสวนบักฮุ่งแล้วจะเป็นสวนเคลนำ มันอายุยืนแหม บ่เห็นที่สิ้นสุด บ่เห็นว่าบาดใดเขาสิเซา บาดใดเขาสิยุติชีวิตเขาน่ะนะ บ่เห็นหม่องสิหยุดเลยค่ะ มีแต่ขยายไปหน้า
ค่ะท่านผู้ชมคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมอยู่พอสมควรนะคะ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนูเพียรแหน่เด้อค่ะ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อค่ะ เพื่อรับสิ่งใหม่ๆ เทคนิคดีๆ ในฮั้วในสวน ที่ครูหนูเพียรสินำมาต้อนมาฝากท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำ พบกันคลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ